สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับผมครับจารอ๊อดสายจกเหมือนเดิมครับ มาอยู่ที่หน้างานหลวงนะงานทำถนน เอ่อเมื่อกี้ก็เพิ่งจะเทสดินนะครับเพิ่งจะเทสดินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ mix ดินเรียบร้อยผ่านนะครับ ถมต่อเลยครับ เมื่อช่วงเช้าก็พากันวิ่งได้ประมาณ ห้า หก เจ็ด เที่ยวนะก็จอด รอเทสดินนะครับ เดี๋ยวเทสดินเสร็จก็วิ่งต่อเลยครับ ฝนก็รินๆครับ อยู่กับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี วันนี้ผมไม่ได้ขับรถดำนะครับเพราะว่าเอาคนขับประจำมาแล้วนะครับคันสีชมพูคันนี้ เอาคนขับประจำมาแล้ว ฝนรินรินครับอากาศกำลังพอดีไม่ร้อนนะครับผม กำลังวิ่งสบายเลย โอ้ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นี่ควันติดนิดๆนะควันติดนิดๆโอ้ย ทางไม่หนืดครับทางอยู่แล้วทางแน่นแล้ว รถก็หกคันครับ รถดำหกคัน วิ่งระยะทางประมาณหนึ่งกิโล ตัวนี้ประมาณ ก็จะเทมาใกล้เรื่อยๆครับจากหนึ่งกิโลก็จะเหลือแปดร้อย เก้าร้อย เจ็ดร้อยนะครับ จะวิ่งใกล้มาที่เทเรื่อยๆเอ่อที่ขุดเรื่อยๆนะครับผมเที่ยวละแปดสิบบาทนะครับเที่ยวนี้ เที่ยวละแปดสิบบาท ไม่ได้เหยียบเลยครับ เบาๆครับ ก็เต็มกล่องครับแต่ว่าไม่ได้รีด นะเต็มกล่องไม่ได้รีด คันเมื่อกี้ก็ เจ โอ เจ็ด ซี เอ้ยเป็น เจ โอ แปด ซี ครับคันเหลืองเมื่อกี้ คันนี้ก็จะเป็น เจ โอ เจ็ด ซี ฮะปั๊มสาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่มีโบ ส่วนคันนี้ก็ ยางเก้านะครับผม สองสี่ศูนย์ รหัสเครื่องก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้เห็นเครื่องเขาเลย ก็มี อ่ามีติดพ่วงมาหลังด้วยนะครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นพ่วงแท้หรือเปล่านะครับ คันนี้ก็ร้อย หกสิบห้านะครับร้อยหกห้า ร้อยหกห้าเกาะโบ อย่างเก้า แล้วก็ส่วนด้านโน้นก็เป็นเดก้านะครับสองคันร้อยเก้าห้า ร้อยเก้าห้าสองคันนะครับแล้วก็เกาะโบคันหนึ่งร้อยเก้าห้าเกาะโบคันหนึ่ง เสี่ยอาร์มบอกว่าเสร็จงานนี้ก็จะไปต่อที่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับผม งานขยายถนนเหมือนกันนะครับระยะทางสองกิโล งานตรงนี้ก็จะมีต่อไปอีกหกร้อยเมตรนะครับแต่ว่าอีกหกร้อยเมตรนี่เสี่ยอาร์มบอกว่าไม่เอา นะครับแกว่ามันน้อยนะครับแต่ว่าแกจะไปเอางานใหญ่ นะครับงานสองกิโลนะครับ คิวดินก็เยอะ นะครับเพราะว่ามันลึกนะครับใช้ดินเยอะคิวเยอะ แกก็เลยต้องไปเอาที่นู่นก่อนนะครับตัวนี้คิวน้อย นะครับใช้ดินน้อยนะครับไม่เท่าไหร่แกก็เลย แกจะโยนงานให้ผมทำนะครับผมแต่ก็ ผมก็ไม่เคยทำงานถนนมาก่อนเนาะก็จะมาคุยรายละเอียดนะครับ คุยเรื่องการลงงานคุยเรื่องการเคลียร์ลิงงาน นะครับแล้วก็ การส่งงานแต่ละขั้นตอนนะครับต้องถามต้องถามแกนะครับว่าเรื่องเงินเรื่องงานมันเป็นยังไงมายังไง นะครับการเบิกจ่ายน้ำมันการเบิกจ่ายงาน เบิกจ่ายเงินมันเป็นยังไง ก็ต้องมาถามคนที่เคยทำก่อนเนาะ นะครับแกก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้รับเหมาทั้งหมดนะครับก็คือผู้รับเหมาใหญ่นี่เป็น เป็น คนที่อยู่หนองบัวนะครับเป็นบริษัทใหญ่นะครับที่รับทำทุกอย่าง นะครับเริ่มตั้งแต่ถนนถมดินนะครับยันไปถึงลาดยางแล้วก็ตีเส้น นะครับผม เออไปเถอะทำเถอะเรื่องไงล้างออก หลบหลบรถเหยียบเลยถอยไหม หลบหลบเร็วๆ ไอ้ ก็มาอยู่นี่ก็ประมาณสิบกว่าวันแล้วนะครับ เกือบครึ่งเดือนแล้ววันนี้เป็นวันที่หนึ่งครับหวยออกนะฮะไม่รู้ว่าได้เลขได้เบอร์กันหรือเปล่า นะครับพากันมานอนอยู่ตรงนี้นะครับฝันดีไหม ก็อยู่กับ พื้นที่ ก็ถ้ามี เซนส์ก็จะฝันดีอยู่นะพี่น้องนะอ่า ของแท้นะครับพี่น้อง ตรงนี้เลย <laughs> นะครับเป็นศาลปู่นะครับเป็นศาลปู่ย่านะครับที่อยู่หนองน้ำตรงนี้ นะครับใครมีเซนส์ก็จะฝันดีหน่อยนะครับผม คันหลังก็จะเป็นเดก้านะครับมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผมอำเภอบัวเชษนะครับ แต่ว่าได้เมียอยู่ตรงไหนผมไม่รู้ <laughs> ว่าได้เมียอยู่แถวไหนแล้ว นะครับส่วน อ่า เดก้าอีกคันหนึ่งนะครับสีฟ้าฟ้าอ่อน คันนี้จะอยู่ร้อยเอ็ดนะครับผมเป็นอยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่าพูดเขมรนะครับ อยู่ร้อยเอ็ดแต่พูดเขมร ผมก็งงกับคนร้อยเอ็ดพูดเขมรเป็นด้วยป่ะ แกบอกว่าแกเคยมาธุดงค์นะฮะเนี่ยคันเนี้ยคันที่อยู่ตรงกลางเนี่ยแกเคยมาธุดงค์นะครับธุดงค์ผ่านจากเขาภูเวียงนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของไมโครนะครับเป็นเขาภูเวียง แกเคยธุดงค์เดินธุดงค์โผล่มาแถวนี้แหละครับนี่ โผล่มาแถวนี้แต่ว่าแกไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะครับ แกธุดงค์ไปทางเมืองเลยนะครับ ทะลุเมืองเลยไปเพชรบูรณ์นะครับเขาน้ำหนาวนะครับผมไปสุดอยู่ที่นั่นแกเล่าให้ฟังนะ ไปสุดที่เขาน้ำหนาวแล้วก็ หยุดการธุดงค์แล้วก็พากัน ธุดงค์กลับนะครับขึ้นรถไฟที่ อุดร หรือตรงไหนผมไม่รู้ ขึ้นรถไฟกลับรถไฟกลับสุรินทร์นะฮะ ที่แกเล่าให้ฟัง คงจะไม่ค่อยได้กลับบ้านแล้วครับช่วงนี้นะครับถ้า ไม่ได้ทำนาถ้าทำนาก็น่าจะนู่นแหละครับเกี่ยวข้าวเลยถึงจะได้กลับ อ้าวเต็มแล้ว อันนี้ก็เนิบเนิบครับเฟืองช้า เฟืองช้าเครื่องเหลือครับผมไม่ต้องเหยียบ นะ ก็ ทางขึ้นก็ไม่สูงเท่าไหร่ไม่ชันเท่าไหร่ครับผม โอ้ดินน่วมอยู่ มารอดูร้อยเจ็ดห้านะครับเทอร์โบ เกาะโบครับผม อ่าเฟืองเร็วครับตัวนี้ดูเกียร์ถอยเอาแล้วกันครับ เกียร์ถอยก็จะประมาณอรอบเกียร์สองของเฟืองช้ารถทั่วไปครับ โอ้ เราคอยมาดูตอนขึ้นแล้วกันนะครับผม คันนี้น่าจะเป็นรถของบริษัทนะครับน่าจะเป็นรถของเสี่ยอาร์ม ที่เอามาวิ่ง คันนี้ถ้าวางเครื่องใหม่นี่โอ้แจ่มเลยครับแรงเหลือๆครับ สองสิบเกาะโบก็โอเคนะครับผมเฟืองไวก็จริงแต่ว่าเครื่องแรงก็ไปได้เหมือนเดิมครับ อันนี้มันจะหมดกำลังกับเครื่องนะครับผมเพราะเครื่องมันเล็ก คันนี้ก็ร้อยเก้าห้าเกาะโบนะครับแต่ว่าคันนี้ร้อยเก้าห้าไม่ได้เกาะโบนะครับ วนครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวหรอกครับ คันแรกมาแล้วครับนู่นคันเหลืองวนแล้วครับ รถหนักออกทางนี้ฮะ รถหนักออกทางนี้รถเบาก็จะวนออกไปนู่นครับ แล้วก็มาเข้าด้านหลัง ไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวแล้วครับพี่น้องเอ้ย งานที่เทก็เทง่ายๆครับผม อ่าเทบนถนนลาดยางเลยครับ ไม่ได้ลงไปเทด้านล่างนะครับ อ่าถอยหลังงอยงอยหรือว่าหย่อนหย่อนลงเลยนะครับ หย่อนลงเลย หย่อนลงแล้วก็ยกดำเสร็จก็หมดครับดินหมดวางดำแล้วก็เดินหน้าได้เลยนะครับคันที่สองมาแล้วครับ คันสุดท้ายยังไม่ได้ไปไหนเลยครับคันแรกมาจอรอแล้วเนี่ยคันสุดท้ายนะครับ คันแรกมาจอรอแล้วครับคันแรกนี่จะจะเอาคิวที่สองแล้ว พอละว่าวะนะ ดีด เออเอา เหยียบบักลาเหยียบ โอ้ เสียงเทอร์โบมันไปไหนวะ แต่ก่อนยังดังฟีดฟีดอยู่เลย เอาเทอร์โบออกแล้วป่ะ โอ้ยคันนี้น่าจะเป็นซีลคอหลังรั่วนะครับ น้ำมันเยิ้มเลย เห็นเด็กกาสีนี้แล้วก็คิดถึงยูทูบเบอร์ นะครับอีกคนหนึ่งนะครับที่ไปทำงานที่เกาหลีแล้วนะครับนั่นก็คือ พี่คิง สาม เค Channel นะฮะคันนี้เกาะโบครับวีดวีดเลย โบใหญ่นั่นเนี่ย เขาว่าโบอะไรนะโบของอ่าเสียอะไรนะดังๆอ่ะ ผมก็ลืมชื่อ อยู่แถวสุพรรณหรือเปล่า มาโนดว่าอะไรนะ กระบะฝาข้างคันนี้น่าจะอยู่ที่สี่สิบครับสี่สิบเซน สี่สิบเซนนะครับไม่ถึงห้าสิบ กระบะข้าง <coughs> เต็มแล้วครับ เฟืองช้าพอได้อยู่ครับ กระบะก็ เริ่มจะหมดเกษียณแล้วนะครับใกล้จะได้ทำใหม่แล้ว โอ้ยเสียงโบหวานเลยเนาะ โอ้ไปต่อสเกิร์ตล่างมาครับ ดูสวยขึ้นอยู่ คล้ายๆสเกิร์ตคุณปู่เลยครับ อ่าคุณปู่หัวยาวฮะ ใครจำได้บ้างนะสเกิร์ตตัวเดียวกันเลยเนี่ยสเกิร์ตตัวนั้นถอดมาจากรถสมบัติย่านะครับ ที่มาใส่คุณปู่ ตัวเดียวกันครับนี่ คันแรกมารอแล้วคันที่สองก็มาแล้วนะครับคันที่สามก็มาแล้ว คันที่สี่ก็ไปแล้วนู่น จางบักสังบ่ได้เศร้าดอกขี่ก็บ่ได้ขี่เงี้ยวบ่ได้เงี้ยว เจอแล้วครับผมเจอแล้ว ช่างโมดครับ วาวซิ่งสปริงโตครับผมนี่ ช่างโมด โอ้ยก็ยังใส่ไปน้ำอยู่เนาะไม่ก็ได้ โอ้ยดู งานใหม่ก็ยังแถมให้กันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันบ้างครับ <laughs> โอ้ยกด กดเล่นมาท่านมาใส่กันแล้วครับพี่น้องพัน เอ้ยมันเป็นเสาหักแล้วพันนะ อันพูดถอยกับถอยเอาอันพูดตากับบ่ได้แนม มันจักมาถอยมาเฮิงใดเนาะ ก็ ขุดลงไปก็ประมาณ จากเบิร์มลงไปนะครับชั้นแรกก็ประมาณสัก สามเมตร ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า หนึ่ง สองสามได้อยู่สามเมตร เอา คันที่สองก็ได้เที่ยวที่สองแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายที่เทให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามจารอ๊อดมาตลอดนะครับผม ขอบคุณพี่สุนทรด้วยนะครับขอบคุณพี่ คนเท่าซิ่งด้วยนะครับ เอฟ ซี อยู่ทางเชียงรายลำปางนะครับผม หรือว่าเชียงใหม่นะครับแม่สายแม่สวย นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวจะไปถ่ายที่เทให้ดูแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ